สวัสดีทุกคนฮัลโหลเจอกันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับ นี่ไดโนเสาร์นะครับโอ้โหไดโนเสาร์อันนี้ทีเล็กหรือเปล่าใช่ตัวทีเล็กไหม นี่วันนี้นะฮะเรามี ไดโนเสาร์ตัวจิ๋ว นี่เรามีไดโนเสาร์จิ๋วทุกคน โอ้มีล้อด้วยนะ ไดโนเสาร์จิ๋ว วันนี้เราจะเอามาใส่เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวนี้ นี่เลยนี่เราจะเอามาใส่ตรงนี้ นี่ทุกคน แล้วก็ นี่เป็นสไลเดอร์อ้าวหล่นซะแล้ว นี่ใส่ตรงนี้ เอาสไลเดอร์ใส่เข้าไปตรงนี้ เฮ้ยใส่ ยากว่ะ นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไงครับ นี่เจ้าไดโนเสาร์ตัวเล็ก ว้าวให้อยู่ข้างล่างเลย นี่ ตึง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  ดูสิ ทดสอบ สตาร์ท เริ่มได้เย้ยเย้ยไปแล้วไดโนเสาร์จิ๋ว เฮ้ยไปดิ ไปดิ ไปดิ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้อ้าปากเลย เฮ้ยทำไมไม่ไป ไปสิ สงสัยมัน นี่ต้องหันหน้าไปทางนี้นะ ว้าวไปแล้วไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัว เอาตัวนี้ไป ไปเลยไปเลย ไปยัง เฮ้ย กลัวเหรอตัวนี้ก็โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คน ต้องให้ตัวนี้ไปผลักมันผลักมัน โอ้โหไม่ไปนะครับ มาแล้ว โอ้ยนี่พื้นมันไม่เรียบนะครับทุกคน โอ้โหดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะ อ้าปากมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วเย้ วุบ เราต้องผลักกัน โหดูเสียงดิทุกคน นี่ ไดโนเสาร์ ว้าวไปชนมันไปเลย เจ้าไดโนเสาร์อูฐไดโนเสาร์มันอูฐ อ้าวนี่ตัวหนึ่ง โอเคทุกคน ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีครับ